ไอ้ที่ฟันไม่เข้าก็เพราะของดีก็ว่าอยู่หรอก
บอกเขาไม่ยืนนั่งดูอยู่ฝรั่งอยู่
แต่กระดูกข้างในไม่หัก
ที่ฟันไม่เข้านี่ มีดทื่อหรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวเบี้ยว
ขาวเรื่อง
ใส่เซฟตี้
ไม่รู้ว่าทื่อหรือไม่ทื่อไม่รู้แต่รู้ว่ามันฟันแล้วไม่หัก
บ้านตาเสีย ใส่รองเท้าเสีย
ครับกับ ตา
แต่รู้ว่าคมรู้สึกว่าคมหรือเปล่ามีด
ผม
แต่พอคนไม่ใส่รองเท้าเสียมันถอดง่ายเขาว่า
จนตาย ผมมีแขน
กระดูก
เคย
ขาดครับ
ไม่หักใช่ไหมกระดูกมันหัก
ใส่รองเท้า
ครับกำแขนไปที ผมไปนู่น
ถ้าไม่มีใครช่วยเราเลย
ภาษา
ไม่ครับ
งานนี้
ถ้าช่วย
ท้าทายแต่
ก็โดนมีดฟัน
สาว
ด้วยครับ
อะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูวัด
ถ้ามันเข้ามา ถ้าเพื่อนเข้าไปช่วย
ไหว้พระไหว้อะไรใช่ไหมเนี่ยรูป
ถ้าไปตอนนี้ไปไหม
พระไม่มีเลย
ว่า
ไป
ไปที่ในบ้าน
โอ้ยมี
เข้าโบสถ์ข้างในกับเขาก่อนเนี่ย
นั่นเนี่ยลูกพระ
ก็ประกาศ
โอ้
จะไปไหมล่ะ
ไป
ก็ประกาศไป
พูดเนี่ยเห็นไหมเขาเอา
แล้วมัน จะรู้ไหมครับว่า
วัดเมื่อกี้เนี่ยไม่มีสักรูปเลย
ถ้าใคร จำหน้าได้ก็ได้ปะ
วัดเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นพระสักองค์เลย
จำได้แต่เขาก็จะไม่ยอมรับครับแค่เขาแบบ
เห็นแต่อุตสาว
ถ่ายจะแง่ดิ
อยู่ เขาไม่ยอมรับว่าเขาจับ
เห็นแต่ป้ายกับผู้สาวไม่เห็นพระสักองค์เลย
โอ้ก็ดี
โอ้ย
ยอมรับ
มันเจตนาก็
ว่า
ที่
มันไม่บริสุทธิ์แล้ว
เรียนฐานที่เรียนฐานที่โคโค่เดี๋ยวกูโคอยู่วัด
เดี๋ยวช่วยโทรศัพท์
วัดป่า เรียนฐาน